ครับวันนี้ทางสมาคมมัคคุเทศก์เชียงใหม่ร่วมกับบริษัทคอสมี่จำกัด มาทำการส่งมอบชุดตรวจ ATK นะครับให้กับคณะทัวร์ VIP ซึ่งนำ คณะโดยท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่และท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ที่จะนำคณะ VIP เดินทางจากเชียงใหม่ไปที่ภูเก็ตและกระบี่ เป็นการเดินทางเพื่อไปเชิญชวนให้ นักท่องเที่ยวของภูเก็ตและกระบี่รวมถึงผู้ประกอบการของ ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่และภูเก็ตได้ส่งนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับให้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ของพวกเราซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทุกภาคส่วนไม่ว่าโรงแรมร้านอาหารรถเช่าบริษัททัวร์สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ นะครับปางช้างสวนเสือรวมถึงไนท์ซาฟารีทุกภาคส่วนรวมถึงมัคคุเทศก์นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่ ต้องขอขอบคุณทั้ง ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับที่เป็นแม่ทัพในการ ไปเชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวจากภาคใต้มาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ของพวกเรานะครับ
ครับผม ในนาม ในสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกศรีหเดชนะครับนายกสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มอบชุดตรวจ ATK ไปถามว่าเราเอาไปทำอะไรเราก็จะเอาไปติดกับคณะ ของเราที่ผู้ประกอบการที่จะเดินทางไปนำทัพผู้ประกอบการไป เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติใน3จังหวัดคือภูเก็ตกระบี่พังงามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ถ้ามี สิ่งใดที่ สงสัยในคณะเราว่าจะติดเชื้อหรือจะนำเชื้อไปแพร่ระบาดยัง3จังหวัดเราก็จะรีบใช้ชุดตรวจ ATK ชุดนี้ตรวจทันทีเพื่อความปลอดภัยทั้ง ผู้ไปเยือนและก็เจ้าภาพ3จังหวัดที่รอรับเราอยู่
ครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความมั่นใจให้กับนะครับผู้ที่จะนำทัพไป ทางภาคใต้และก็ผู้ที่จะต้อนรับคณะของพวกเราว่า ทุกฝ่ายเราผ่านมาตรการการฉีดวัคซีน ครบถ้วนมาแล้วนะครับและยังมีมาตรการที่จะตรวจพิเศษในกรณีที่เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งสองฝ่ายนะครับก็ขอให้นะครับทางคณะ VIP นะครับ เดินทางไปจังหวัดภูเก็ต กระบี่และตรังนะครับ จงเดินทางโดยสวัสดิภาพและประสบความสำเร็จ สามารถเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวชาวไทยทางภาคใต้ให้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ทางมัคคุเทศก์เราก็จะเป็นหนึ่งความหวังที่ฝากทั้งสองท่านนะครับ ว่าจะหางานหานักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ของเรา ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ